สวัสดีค่ะสองล้อ สวัสดีค่ะ วันนี้มาค่ำจ้า เลิกงานค่ำโอ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> กลัวมันดึกก็เลยรีบขึ้นมา ยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ สวัสดีจ้าสาวน้อย สวัสดีจ้า มื้อนี้มาค่ำมาดึกมาดื่นจ้าบ่ เลิกงานค่ำแม่น้อยเอ้ย เลิกงานค่ำมากเลย ลูกค้ามีผู้เดียวหาจนค่ำ ถ้าลูกค้าผู้เดียวแม่4:30อ่ะแม่ แป๊บหนึ่งเด้อ สวัสดีค่ะยายไพรคนสวยสวัสดีค่ะมื้อนี้มาค่ำจ้ะมาค่ำมาค่ำเลิกงานค่ำแหม <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลขอบคุณค่ะ เอ้า ลิงก์คือบ่เห็นเนาะมื้อนี้เนาะ มันต้องรอแป๊บหนึ่งเนาะ ลิงก์บ่ขึ้นแหม ลิงก์บ่ขึ้นจ้ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกินข้าวก่อน กินข้าวกินข้าวมาเด้อกินข้าว กินมันฝรั่ง <laughs> มันฝรั่งทอด คุณสาเฮ็ดไว้ท่า ด่าอีหยังข่อยอีกยายไพรเอ้ยสิมาด่าข่อยอีหยัง จังว่าหายข่อยแต่มื้อคืนทันได้แล้วติ มื้อคืนเจ้าก็หายข่อยแล้วตัว กับพ่อใหญ่แอบถ่ายนั่น <laughs> ข่อยวางลิงก์บ่ได้แหมมื้อนี้แหม แป๊บหนึ่ง เจ้าเฮ็ดให้ข่อยถูกด่าเพิ่นว่า ข่อยคาแต่ร้องเพลงให้เจ้าฟังนั่นล่ะข่อยก็ก้มหน้าก้มตาร้องเพลงเนาะข่อยก็บ่เห็นผู้ใดแล้ว แต่ว่าข่อยก็ว่าข่อยขอบคุณเพิ่นแล้วเดะล่ะข่อยเห็นเพิ่นมาหลายๆ ข่อยขอบคุณเพิ่นแล้วตัว เมื่อคืนนี้ข่อยรู้ว่าเพิ่นมาอยู่เด้ ข่อยรู้ว่าเพิ่นมาอยู่ข่อยสิลองวางลิงก์ใหม่เบิ่งเด้อสิได้บ่น้อบัดนี้น้อ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งเนาะ น้อยรออีกแป๊บหนึ่งเด้อน้อย น้องนงนภัสสวัสดีจ้าน้องนงนภัสว่างลิงก์บ่ได้เฮ็ดจั่งไดล่ะบัดที่นี่ รออีกสักพักหนึ่งเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มื้อนี้พี่มาช้าแหมน้องนงนภัสมันเลิกงานค่ำแหม โอ้ยวางลิงก์ก็ยาก ลงใหม่ซะบ่ ลงใหม่ก็ขึ้นใหม่เนาะ <laughs> จ่ายเงินแล้วเพิ่นหักไปเองพู้นตั่วเพิ่นหักเองเพิ่นเด้ เจ้าบ่จ่ายเงินเพิ่นบ่ซั้นน่ะเพิ่นว่า เจ้าบ่จ่ายเงินเขาซั้นบ่นะจ่ายแล้วจ่ายแล้วน้องพัดสวัสดีจ้าเพิ่นว่าลงลงลงนะลงขึ้นใหม่บ่จ้า รออีกจักหน่อยก่อนแป๊บหนึ่งบัดห่าเปิดเฮ็ดได้เนาะ ลางเทื่อคลื่นบ่มีแหมลางเทื่อคลื่นเพิ่นช้าแหม ลองขึ้นใหม่เพิ่นว่า ลองเบิ่ง ลองเบิ่งแป๊บหนึ่งเนาะ รอแป๊บหนึ่งก่อนเนาะจ้ะ <laughs> อย่าว่าเด้อ กินข้าว ท่านกินข้าว สวัสดีค่ะ ติ๊ก ติ๊กเดนมาร์กเนาะ เลิฟสอง มันว่าติ๊กเดนมาร์ก สวัสดีค่ะพี่อ้อน เพิ่นว่า เอาใหม่ เอาใหม่ ลองเบิ่ง มาบ่ล่ะ สวัสดีค่ะพี่ซู พี่ซูขึ้นบ่มื้อนี้พี่ซู โอ้ย วางลิงก์บ่ไปมื้อนี้ บ่มีเน็ตบ่ เน็ตมันอ่อนแหม มีเน็ต 2 ขีดหนึ่งแหม 2 ขีดหนึ่ง ในโทรศัพท์นี่ ลิงก์ยังไม่มาเลยน้องต้อย น้องต้อย ลิงก์ยังวางไม่ได้หรือว่าปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดใหม่เปล่า ลองปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง มันเป็นนำโทรศัพท์หรือเป็นนำอินเทอร์เน็ต โอ้ หรือว่าเป็นนำอันคอมฮึ ฮาย ฮาย พี่ชีเป็นนี่ เทคแคร์นะ เอาโทรศัพท์เปิดบ่ได้บัดทีนี้ ข้อยเปิดโทรศัพท์บ่ได้ น้องต้อยแป๊บนึงป้าแมวสวัสดีจ้าป้าแมวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าแมวเนาะแล้วก็สวัสดีน้องต่อยด้วยจ้าเด้อน้องต้อยนะคะ วันนี้มาดึกค่ะวันนี้มาดึกนะจ๊ะ ว่างลิงก์อีกก่อนสิได้บ่ลิงก์คันบ่ได้ก็สิลงก่อน ปึ้ง มันบ่มามันบ่มามันบ่มา เอาใหม่เนาะ บอกให้ลงแต่แรกก็บ่ลงเพิ่นว่า ลงใหม่ก็ซั่นน่ะเนาะ ลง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  ลงลงลง จุ๊บจุ๊บ